มื้อนี้เรามารี
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับ
รีวิวกินมาม่า
ช่องต้าซามูไร Channel ครับมื้อนี้ก็มากินมาม่าพร้อมกับดราม่า
ถึกด่าหลาย
<laughs> เออด่าหลายถึกถึกด่าหลายไอสิมาชี้แจงนะครับ พี่น้องว่าสำหรับคนที่โลกสวยเพิ่นมาดราม่าเฮา
อืม แม่นสวัสดีครับ
แนะนำตัวก่อน
อ๋อไพรัตครับโจเออ เขาไปฟังเพลงนกแสงกันเด้อผู้ใดมาเบิ่งคลิปนี่ <laughs>
ไอ้คือเรื่องของเรื่องก็คือ
อืม
เฮาไปนมัสการหลวงพี่เก่งเนาะเพิ่นบวชใหม่ๆแม่นไปยามหลวงพี่วันนี้ก็ว่าไม่ปล่อยให้พระสงบบ้างอันนู่นอันนี้บ้าง
ไปยามหลวงพี่เนาะอืม
บางคนก็ไปด่าหลวงพี่ได้ว่าบวชทำไม
อืม
ทำไมไม่สึกบวชก็ก็ต้องปฏิบัติได้ถามเนี่ยว่าไอ้
บอกเป็นปวดเป็นหยังก็ไอ้สร้างไอ้กระแสสร้างหยังเพิ่นบอกไปทั่วทิพย์ทั่วแดน
เออผู้ใดไปลงทุนบวชสร้างกระแส
ก็บ่เป็นบ้าเนาะซื้อสร้างมาสร้างกระแสติ <laughs> มันก็บอกไปทั่วทีปเนาะไอ้คนพิมพ์ก็พิมพ์คนด่าก็ต้องแต่สิด่าเนาะไปด่าว่ามารศาสนาเนี่ยมึงเป็นบ้าติกูถามไว้ละโอ้นั่นเว้าบ่ม่วน
อืมหยังบอกเขาบอก
ไอ้ถามถามในเวลาไอ้เวลาพี่เวลาน้องมึงบวชมึงบ่ไปยามติอยู่วัดเออแม่นบ่มึงก็สิบวชแล้วก็สิจะส่งเข้าวัดแล้วมึงก็สิหนีไผหนีมันติ <laughs> เนาะมันก็ต้องไปยามกันไปเล่นนำกันย้านเหงาย้านหยังเออ
บอกมัน
ก็สิเราอยู่ใต้ต้นโพธิ์พุ่นติอยู่ในกุฏิพุ่นติบ้ายามว่างแล้วก็มานั่งคุยนั่งหยังกันโยมมันเป็นเรื่องปกติของของมนุษย์อ่ะเออแม่นบ่
แม่นบ่
เออ
มันสิเป็นไอ้เรื่องดราม่าอันนี้
เรื่องหยังเอาว่ามา
ที่บอกว่า เนี่ย มันอีมีคลิปหยังที่ว่าตอนที่บวชน่ะที่ร่วมกันบอกว่า อ่ะสักลายหน้าลายบวชได้ด้วยเหรอ
เออมีฮอดแบบนี้
แม่นบ่
บ้าคนเฮามันบ่ได้วัดกันที่รอยสักเด้มันวัดกันที่ใจจิตใจแล้วคำว่าพระพุทธพระพุทธศาสนานี่คือมันบริสุทธิ์อยู่แล้ว
อ่ะ แม่นเขาเขาเขาบ่ได้บอกว่า
อืม
ห้ามคนสักลายบวชมีบอกเอาองคุลิมานฆ่าคนตายอ่ะพอใดคนเป็นหยังเพิ่นคือบวชได้เอา
อืม อืม
อืมพุทธศาสนาสอนให้คนไม่ให้ได้ให้คนไม่ไม่ใช่คนดี เพิ่นสอนให้คนเป็นคนดี คนที่มีจิตใจอยากบวชอยากเพิ่นก็อยากบวชทดแทนพระคุณคุณแม่ครับ
อืม
คือจังหลวงพี่เก่งเพิ่นบ่ได้บวชว่าไอ้บวชแล้วอีตรัสรู้นะต้องไปอยู่ในป่าห้ามพบเจอคนว่าหั่นเออ
เออ
เป็นหยังพระคือบ่สำรวมเป็นหยังพระคือมาเฮ็ดคลิปออกคลิป
อืม เว้าเรื่องบวชอยู่ในป่ากัน
อืม
หมู่กูนี่บวชจังซี่ล่ะบวชได้สองมื้อ
เออ
ไปธุดงค์เลย
บ่
อืม
แล้ว
ก็หายเข้าไปในป่าสองปีเลย
ป๊าดบ่
อืม
เป็นหยังไปไอ้ตรัสรู้บ่จำศีล
อืมกลับมานี่ผมยาวเลย
เอาเป็นหยังอะ
หลงป่า
โอ้โห <laughs> หลงป่าฟังอยู่ตั้งโดนเนาะพี่น้อง
กลับมาเลยผมยาวเลย
บวชนะผมจะบอกว่าการบวชมีหลายบวชครับ คนที่ด่ามาทั้งหลายก็คือหนึ่ง บวชจูงหนาไฟ
อืมมันพิมพ์มึงพิมพ์เอาสนุกอ่ะ
อืม
อืมกูถามเนี่ยกูถ่ายกูไปยามเอาเรามีชื่อเสียงมึงให้กูถ่ายคลิปเรามันสิเป็นอย่างกูถามดูเออ ก็ไปถ่ายคลิปเล่นกูเราก็บ่ได้เฮ็ดหยังเสียหายเด้ ก็บ่ได้เฮ็ดหยังเสียหายเด้ล่ะแม่นบ่เออ
แม่นพระผิดศีลบ่เอาผิดศีลข้อใดว่ามา
อืมสมัยก่อนบ่มีกล้องได้เพราะสมัยพระพุทธเจ้าบวชนะ
เอาสมัยพระพุทธเจ้าบวชเวลาเพิ่นอีไปเผยแผ่พุทธศาสนาบ่เพิ่นก็ต้องย่างข้ามทวีปนั่นทวีปนี่ไปนี่มันผ่านมาเท่าไหร่
อืม อืม
สองพันห้าร้อย ปีแล้ว
อืม
แล้วทุกวันเนี่ยคุณจะดูครับคุณไปศึกษาพุทธศาสนานะครับคุณเข้าไปดู Google ก็ได้ครับ พระ เพิ่นไปสอนการที่บรรยายธรรมหรือเผยแผ่พุทธศาสนาบ่แม่นว่าต้องนั่งปฏิบัติธรรมอย่างเดียว พระมีหลายพระครับพระที่เพิ่นอยู่ในป่าในดงก็คือแบบเพิ่นอาจอีปฏิบัติของเพิ่นไปอันนั้นก็เรื่องของเพิ่น
อืม
แต่ว่าพระที่เพิ่นเผยแผ่ศาสนา สาธุนี่ผมก็ใส่เสื้อเพิ่นอยู่ครับพระอาจารย์มหาสมปองครับ บางคนอาจดราม่าเพิ่นเนาะแต่ว่าเพิ่นกับเผยแผ่พุทธศาสนาเพิ่นสอนธรรมะธรรมะแบบตลกทำให้คนไม่เครียดก็รู้ว่าทุกวันเนี้ยคนเครียด
อืม เชื่อ
แม่นบ่
หลวงพี่เก่งเราก็บวช
อืม
บวชคือคนอื่นบวชนั่นแหละ
แม่น
น้องนุ่งกับพยายามแล้วบัดนี้เราเป็นคน แกเป็นคน มีชื่อเสียงมันก็มีคนหลายคนเข้าไปหาแกเป็นธรรมดาแกคนรู้รู้จักคนเยอะ
บอกว่าทำทำไมไม่ไม่ปล่อยให้พระอยู่อย่างสงบเวลาเพิ่นเฮ็ดวัดจำวัดบ่มีไผไปเบิ่งบ่มีไผไปหาเพิ่นเด้
อืม อืม
แต่ว่าเวลาโยมอ่ะไปหาพระก็เอาสังฆทานถวาย
อืม
เวลาเขาไปเขาไปเฮ็ดบุญครับพี่น้องเขาบ่ได้ไปแบบว่า
อืม
ต้องไปให้พระเต้นนั่นเต้นนี่เฮ็ดผิดศีล
เฮา เราไปเวลาเขาว่างเวลาพระว่างเขาฉันเพลแล้วเราถึงไป
ใช่
เราก็รอให้เขาไอ้พระฉันเพลฉันอะไรเสร็จ
อ่ะถ้าสมมุติว่าอ่ะกิจของสงฆ์สงฆ์จริงๆนะถ้าเรานิมนต์ต้องไปไหมต้องมานะ
อืม ไป
อืมเป็นหยังเวลามาถวายสังฆทานน่ะพระเพิ่นรับ
อืม อืมไปกวนทำไมพระบวช
ทาน ได้บุญบ่
มึงก็จะไปนิมนต์พระไปเงินมึงที่ล่ะไปกวนเขาจะแต่งยังเขาบวชอยู่ <laughs> แม่นบ่แม่นคอมเมนต์มึงแม่นบ่ ไปกวนท่านทำไมท่านบวชให้ มึงก็จะนิมนต์เราไปฉัน เพี้ยนเงินมึงทีละเวลามึงขึ้นบ้านไม่มึงไปกวนเขาบวชอยู่ <laughs> เลอะเทอะพูดไปทุกบอกไปทุกทีตัวเดียวเนาะ
บ่แม่นไอ้ อืม
มึงเอาแต่เอาแต่สนุกอ่ะมึงไปมองมึงมึงมองคนในแง่ลบมากเกินไปจะบอกให้นะ
แล้วที่ ที่มาบอกว่าคนที่ไปวัดอ่ะไปหาไปรบกวนเพิ่นพวกมารศาสนาเอาคนเข้าไปทำบุญไปเฮ็ดบุญแหม
ผม อืม เออ บ้า
สิเป็นมารศาสนาคน
มึงก็ให้กูยางจงกรมบุตรีเขาวัด <laughs> แน่นบ่เข้าไปมึงก็สิกูนั่งสงบเสงี่ยม ไม่งั้นไม่มีใครเข้าวัดหรอกถ้าไปแล้วซีเรียสอะกูจะบอกให้ แม่นบ่อืมไอ้ดา
ไปนอกจากคนอีเป็ดปฏิบัติธรรม
ดาซุ่มดราม่าเด้อซุ่มบ่ดราม่ากันผมขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ
ครับผู้ใดก็เห็น
บ่แม่นดอกฟิคลิปคลิป
ให้กำลังใจกันมาเลยครับพี่น้อง
คลิปที่เฮ็ดไปน่ะมันก็บ่ได้คิดว่ามันสิแล่นหลายปานนี้ดอก มันฟุก <laughs> มันฟุกไปหลายซื่อดอก
เฮาเฮากลับไปเฮ็ดแบบว่า ครับพูดง่ายๆก็ไปนมัสการหลวงพี่ไปเยี่ยมหลวงพี่แหม
อืม
อืม
ก็ไปเยี่ยมพอฮอดเวลาก็พากันกลับเออ
เออก็ซื้อของไปถวายเพิ่นนี่แหม
เออซื้อมาม่าบูดพร้อม
แล้ว เออแล้วแล้วแล้วมันมันมันผิดบ่งใด ฮะเรื่อง แม่นบ่พี่น้อง
อืม
แต่ว่าไอ้ มันก็หลายมุมมองเนาะบางคนก็สีโลกสีโลกสวยนะมุมมองไอ้คือว่าโลกโลกสวยแน่พวก ที่แบบว่า
ซุมบ่เคยบวชดอกซุมนี่บ่รู้จักศาสนาแท้ดอก
แม่น
ว่าบวชก็สิอยู่ในกุฏิพุ่นติก็สิบ่ให้เลาย่างออกมาคุยนำญาติโยมเลยติ
อ่ะพระพระเป็นหยัง
เออ
คือออกสื่อเป็นหยังพระอาจารย์
ก็สิเดี๋ยวพระก็สิบ่ให้เว้าหยอกเว้าหยังโยมนี่ติเนาะก็สิให้
ไอ้
เขาไม่ได้ไปตรัสรู้เหมือนพระพุทธเจ้า
เพิ่นบวชเพิ่น เพิ่นเพิ่นเพิ่นบวชเพิ่นบวชสิบห้ามื้อครับเนี่ย
เขาก็ไม่ได้ไปทำผิดศีลอะไรพระเขาก็แค่คุยกับโยมเฉยๆ เขาก็ คุยสนุกสนานมึงก็สิให้เลา คันบวชแล้วซีเรียสแล้วสิบวชเฮ็ดหยังกูถามดูเอ้า แม่นบ่ คันบวชแล้วซีเรียสบ่บวชเด้อ นอนอยู่เรือน
เพิ่นเพิ่นบวชเนี่ยเพื่อศึกษาพุทธศาสนาก็คือเพิ่นได้ใส่ผ้าเหลืองว่าเนี่ย
อืม
การบวชเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะการที่เรามาฝึกความอดทนคือบ่ให้กินข้าวแลง
อืม
คือต้องกิจของสงฆ์คือต้องบิณฑบาต ทำวัด
ทำวัด
แมนแล้ววันเนี่ย เพิ่นก็สิได้เรียนรู้ตัวนั้นภายในระยะสิบห้ามื้อเฮ็ดให้จิตใจคนน่ะมันสงบลง
สิบห้ามื้อ
แล้วก็เพิ่นอาจจะมีแผ่เมตตาสวดมนต์กะนี่แหละคนก็มารับส่วนบุญส่วนกุศลแต่ว่า ห้ามพบปะกับญาติโยมบ่มีครับ ยิ่งพระอาจารย์ดังๆนะคนต่อแถวเขาเต็มเลยครับพระสักลงสักลายมันก็เป็นเรื่องปกติ
อืม อันนั้นเขากวนเราเบิดมื้อตัวแม่นบ่
แมนอันนั้นแห่งเบิดมือครับต่อเนี่ยครูบานั่นครูบาเนี่ยอาที่ไปซอยเหลือเด็กไปซอยนั่นซอยเนี่ยอันเนี้ยแห่งเบิดมือเราก็ได้หลับได้นอนเลยแห่งเบิดมือครับเอาเอานี่หลักตามความจริงอันนี้หลวงพี่บวชสิบห้าวันหลวงพี่มาบวชเพื่อทดแทนคุณพ่อแม่บวชเพื่อเรียนรู้ธรรมะไม่ได้บวชเพื่อที่จะตรัสรู้หรือบวชตลอดชีวิต
อืม อืม บาง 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 บางคอมเมนต์มั่นศาสนา มึงรู้จักศาสนาแค่ไหนวะแม่นบ่
แมน
ถ้ามันซีเรียสมาก อย่านับถือมันเลยศาสนา มันต้องสบายๆดิแม่นบ่มึงก็สิให้เลานั่ง ไห้อยู่ในกุฏิพุ่นติบ่ออกไปไสมาไสติ
พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนว่าเดินทางสายกลาง
อืมสักบวชได้ไง หวีเขาวัดกันที่จิตใจ เขาบ่ได้วัดกัน ที่ห้อยสักเลยคนน่ะ
ไม่แล้วมันมันจะมีบอกว่าโอ้โหมีแต่ดงไอ้นี่ทั้งนั้นเลยแต่ว่าดาบดีนะมีแต่ไอ้พวกลายลายสักเอาแล้วคนสักลายเขาเขามาเหตุบุญเนี่ยเขาเขาเขาผิดตรงไหนผมจะบอกนะครับว่าคนที่สักลายเนี่ยจิตใจเขาดีกว่าไอ้
อืม อืม
พวกที่นั่งกินภาษีประชาชนอีก เขาบ่เคยไปโกงผู้ใดนะ
ไอ้พวกแต่งตัวดีพุ่นล่ะพวกบ่มีลายพุ่นน่ะเป็นตาย้าน อืมแม่น คุณ
ถึงกินภาษี
เอออย่าดราม่ากันหลายครับ พวกผม ก็เฮ็ดกัน แค่พอได้ยิ้มเนาะ
อืม
ก็แค่พอได้หยอกเล่นกับเพิ่น
แมน
คนไอ้ มันบ่มีหยังดอกอย่าไปพิมพ์ไอ้คำที่มันบ่ดีหลายมัน
นี่นี่มันลองหาเบิ่งเต็มเลย แล้วก็มาได้ไง แล้วก็มันอีมีบางคอมเมนต์นะไปไล่พระสึก ไปขัดศรัทธาท่านได้ไง
อืม
ท่านตั้งใจบวชบวชสิบห้าวันแล้วแล้วบางคนอีว่า
ไปได้พระเสกอะไร เดี๋ยวเดี๋ยว คันไอ้พวกคอมเมนต์นะเวลาญาติพี่น้องมึงบวชนะมึงอย่าไปยามอยู่วัดนะกูบอกไปก่อนนะเออ
ห้ามไปหาเลยนะ
มึงอย่าไปยามมึงอย่าไปหา
ห้ามไปบอก
หาพี่หาพ่อหาน้องมึงนะอยู่วัดนะ มึงส่งเขาวัดแล้วมึง มึงอย่าไปหานะเขาฉันเพลแล้วเนี่ยหลวงพี่เขาฉันเพลแล้วเขาถึงมานั่งคุยด้วย เขาทำ
แม่น
ธุระเขาเสร็จแล้วแล้วเวลาว่างอ่ะเออ
คือคือคือเข้าไปเนี่ยเข้าเอาอาหารไปให้เพิ่นเพล
อืม
แม่นบ่
อืม
เข้าไปทำบุญนะไปกวดนะแต่ไอ้ไอ้ส่วนมากไอ้คนที่มาว่าเชื่อดิไม่เข้าวัดหรอก
แม่น
มันก็ต้องดูยุคดูสมัยด้วย เราไปว่าแต่ว่าพระ ที่ไม่ใช่พระจริงมันก็มีมันเห็นให้คนแบบว่ามองในแง่ลบแม่นบ่เพราะว่า
เบิ่งเบิ่งนี่คอมเมนต์
เอาผ้าเหลืองมาหากินแต่ว่าถามเนี่ยที่เห็นเห็นเนี่ยเพิ่นเอาผ้าเหลืองมาหากินบ่บ่มีครับ เพิ่นบ่ได้หากินนำผ้าเหลืองเพิ่นมีอยู่แล้วเพิ่นต้องการเพื่อที่จะบวชทดแทนคุณเท่านั้นเอง อืม
เนี่ยเบิ่งความคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์
อืมเดี๋ยว ควรปลงพระ เห็นเดินทางไปนู่นไปนี่เขาหามพระเดินทางขอใดนอกจากเข้าพรรษานะครับ
โอ้ เขารับกิจนิมนต์
เนี่ยเขาพรรษา
เขารับกิจนิมนต์คือบวชเนี่ยอะ เขาพระแกเป็นคนมีชื่อเสียงใช่ไหม
ใช่
แล้วคนเนี่ยเขาอยากเห็นผ้าเหลืองพระอยู่แล้วเขาก็เออหลวงพี่ พรุ่งนี้เนี่ย ว่างไหม มีมีนัดกิจนิมนต์ที่อื่นไหม
แมน
ถ้าหลวงพี่ว่างหลวงพี่มัน เนี่ยคือหลวงพี่ก็ คนที่ คนที่เขาเรียกก็ถวายเพลนะบ่
แมน
เขาก็ได้บุญหลวงหลวงพี่ก็แล่นไปหาฮอดเขาเข้าใจบ่
แมน
แล่นเขาเรียกเขาเรียกว่ารับกิจนิมนต์
แล้วคนที่ถวายถามว่าสบายใจไหม
เออ ก็เออ
สบายใจก็เขาได้บุญ
เนี่ยคอมเมนต์ดูดิไร้สาระมากนี่คอมเมนต์เนี่ยอ่ะ
เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอธิบายไอ้มันจะเป็นตอนที่เราไปซื้อหวยลอตเตอรี่ที่เรา
อ่า อ่า
ที่ที่เขาถามหลวงพี่ว่าไอ้หลวงพี่บวชกี่วันสิบห้าวันหลวงพี่ไม่ได้บอกหวยเขาบวชแค่สิบห้าวันแต่เขาออกไปซื้อเอง
เออ
เออ มันไม่เกี่ยวกับ
แล้วหลวงพี่ไม่ได้เล่นนะครับอ่าไป
เออหลวงพี่ไม่เกี่ยวตรงนี้ อืม เขาบวชเป็นพระพวกมึงควรมีสัมมาคารวะเราไม่มีสัมมาคารวะตรงไหน
เอากูกันนั่งคุยเดี๋ยวกูไปยืนค้ำหัวเราได้ล่ะแม่นบ่เข้าไปดูคลิปดิไม่มีการยืนค้ำหัวนะครับ
<laughs> แมน ใช่ก็ก็ยกยกมือไหว้ตลอดอ่ะไม่ไม่มีตรงไหน
ยกมือไหว้ เออ ยกมือไหว้ตลอดล่ะ ไม่ไม่มีตรงไหนที่เราไม่ให้เกียรติพระเลยนะแต่การที่เราคุยกันเพราะเรารู้จักกัน
นี่อันนี้ให้ครับ
แล้วมึง มึงใส่กูพับเพียบ เข้าไปติมึงมึงมักระบบอ่าหมอบกราบบ่มักแบบนั้นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งไอ้เนี่ยบวชเพื่อทำคอนเทนต์เหรอถ้าแบบนี้คือเสียมาอ่ะใครจะไปบวชทำคอนเทนต์ลงลงทุนเฮ็ดคอนเทนต์ลงทุนเบิดขนาดนั้นเหรอเอาเอาสร้างมาบ่
อ่า เนี่ย เอาเอาเอาสร้างมาเอา
รถ
กองยาวมาคอนเทนต์เลอะเทอะเออ
สมัยพุทธกาลท่านคงไม่ให้บวชหรอกครับ
เนี่ย
โลกติเตียน บ่ให้บวชแล้วองค์องคุลิมาลบวชแดงแดง
เลอะเทอะเขาบวชได้หมดแหละถ้าคุณถ้าคุณ
เนี่ย เนี่ยแต่แต่แต่ก็มีบางคอมเมนต์ดีๆสาธุสาธุ
พร้อมที่จะบวช อ่ามันก็มีมันก็มี
อ่าก็แบบว่าคนที่เขาเข้าวัดจริงๆเขาคงจะรู้กัน
เอาไปเดียว แต่ไอ้พวกไอ้พวกที่ จ้องแต่จะมาด่านะมือมือมันห่อนหรืออะไรจริงๆแล้วผมเล่นโทรศัพท์นะผมเล่นเนี่ยผมไม่เคยด่าใครเลยนะถ้าผมไม่ชอบคือผม ผ่านไปเลยนะครับจริงๆถ้าผมไม่ชอบคือผมผ่านไปเลยผมจะไม่ด่า ใครใครชอบก็ดูไปถ้าผมไม่ชอบผมก็ผ่านอืม
นี่จะจะจะมีไอ้ คือบางคนส่วนมากก็ดีนะคือส่วนใหญ่เลยแต่ว่าจะแบบว่าเนี่ยพวก มึงไม่สมควรไปวุ่นวายกับผ้าเหลืองไอ้พวก YouTube มารศาสนาบาป ให้พระอยู่แบบสงบก่อนได้ไหม อ่ะสรุปว่า
คือเวลาเวลาพระฉันเพลเสร็จเนี่ยอยู่สงบแบบใดไปนอนติ
อืมนอนแบบสงบอยู่ในปราสาทบ่
ไปอยู่ใส่ไปอยู่ใต้ต้นโพธิ์ติ เขา มันมีคนไปยามไปเยี่ยมแม่นบ่ไปเล่นน้ำไปไปนั่งคุยนั่งหยัง
เป็น ก็คือ
คือพระเขาก็ออกมานั่งคุยเฉยๆนะพวก ก็คือเราก็ขออนุญาตเนาะเออ
แมน
ขออนุญาตคุยนั่นคุยนี่คือมันเป็นเรื่องปกติที่คนหูจักกันนะครับคุณบ่เคยไปเยี่ยม
อ่ะก็สมมติว่า
อ่าญาติพี่น้องคุณบวชบ่เออ
เออพอพอพอแม่คุณพอคุณบวช อ้ายคุณบวชญาติคุณบวชเสียคุณก็
คุณบ่เคยไปเล่นน้ำบ่คุณบ่เคยไปนั่งคุยติอ่า
เข้าไปหาไปหาหลวงพี่ก่อนนะไปหานางคุย
หลวงพี่เป็นจังไดอยู่ได้อยู่บ่อยู่เออเป็นยังเราก็ถามหมดนะถามไถ่หมดนะถามไถ่หมดว่าเออเป็นยังไงเจออะไรบ้างไหมหลวงพี่นอนได้ไหมอ่าใครดูแลอยู่เอออย่างเงี้ยเข้าใจบ่ มัน มันคนเฮามัน เอาเป็นว่าคนที่มักดราม่าน่ะ เปลี่ยนนิสัยซะอย่าสิขยันไป เมียมด่าคนนั้นคนนี้เถอะ คันบ่มักก็เปิดผ่านไปเนาะ
เฮ้ยแต่แต่แต่นี่ เอฟ ซี เอฟ ซี ของจริงนี่ดูบล็อกพวกดราม่านี่นะเออรู้หมดทุกเรื่องรู้เรื่องของเรา
ว่า โอเคโอเค
สรุป
สรุปคลิปยาวแล้ว
โอเคครับก็จังใดกายฝากกับ ฝากกำลังใจน้ำในเด้อพี่น้องกับผู้ใดมาคอมเมนต์ให้กำลังใจก็ขอบคุณหลายๆนะครับแล้วก็คน
อ่าผู้ใด อ่าผู้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนผู้ใดสิล่างมา ผู้ใดแพ้ล่างเด้อ
ไปล่างเด้อ
ไอ้เหี้ยกู
ครับจังจังใดกับนี่แหละเฮากับคนพุทธศาสนาคือกันครับไม่เคยเสื่อมเสีย
อืม เราก็นับถือพุทธเรานับถือพุทธเหมือนกัน
แมนเฮาก็บวชมาแต่น้อย
ไม่ไม่เคยไปไปทำอะไรไม่ดี
ผมก็บวชเรียนมาอ่ะเป็นอย่างที่บรูถามเนี่ย
อืม อืม
อืม
ก็สิเอาเอาเป็นว่าคือที่บอกไปทั้งคลิปนั่นแหละ
แมน
อืมไปเอาพอละ
โอเคครับจังใดอย่าลืมติดตามน้ำกันแล้วกันเด้อครับพี่น้องสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ